10,000 Memory หมื่นความทรงจำนะครับ เป็นทั้งคาเฟ่เป็นทั้งที่พัก มีร้านอาหาร เดินขึ้นมาข้างบนเหนื่อย สูงสูงเหมือนกัน ที่บ้านแม่ที่บ้านปางไฮนะครับตำบลเทพเสด็จ อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ ร้านกาแฟอยู่ข้างล่าง บ้านต้นไม้นี่หนึ่งหลัง แล้วก็มีบ้านต้นไม้ลอยฟ้าอีกหนึ่งหลังเดี๋ยวจะพาเดินไปดู ห้องน้ำแยกโซนสะอาดมาก ข้างหลังตรงนู้นมีลำน้ำนะครับ เมื่อกี้ เขาเล่นน้ำกันเต็มเลย แล้วก็มีน้ำพุไหล ผ่านไปที่ร้านกาแฟ มีที่ปีนป่ายให้ เด็กๆได้เล่นกันนะครับ แล้วก็นี่เป็นบ้านพัก นู่นหนึ่งหลัง นี่ด้วย นี่ด้วยนี่ด้วยนี่ด้วย มีบ้านพักนะครับ เมื่อกี้ถามเขาบอกว่าหลังละ 2,000 นะครับสำหรับบ้านพักราคาบ้านพัก จุดที่ผมยืนอยู่นี่คือ เป็นร้านอาหารนะครับ ทางค่อนข้างชันนะครับถ้าเกิดขับมาที่ตัวร้านขับรถมาจอดตรงจุดนี้ถือว่าชันมากนะครับเนี่ยมาจอดตรงนี้ชันมาก ให้จอดนอกร้านนะครับ ให้จอดนอกร้านแล้วเดินเข้ามานะครับ เนี่ยครับมีทางเดินเข้ามา จะสะดวกกว่านะครับจอดแล้วเดินเข้ามา ตรงนี้ทางจะจอดสบายๆเลยแต่ถ้าเกิดเข้ามาจอดด้านในนี่บอกเลยว่าทางชันมาก ทางจะเข้ามาด้านหลังร้านนี้ ทางค่อนข้างชัน มีอะไรขายบ้างเราเดินไปดูกัน ร้านเปิด 8 โมงถึง 2 ทุ่มนะครับ แยกเป็นสัดส่วนได้ดีมากสกายวอล์กน่าจะอยู่หลังร้านนะครับ ให้ดูอาหารเมนูอาหารเล็กๆน้อยๆก่อน ให้ดูบรรยากาศก่อน เดี๋ยว ผมจะพาไปเดินที่สกายวอล์กเพื่อที่จะไปที่บ้านพัก บ้านต้นไม้นะครับ ตอนนี้5 โมงกว่านะครับ หุบเขาอีกแล้วครับบ้านปางไฮอยู่กลางหุบเขาเลยนะครับ ปางไฮตำบลเทพเสด็จนะครับอำเภอดอยสะเก็ด อยู่ในป่าเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูร้านพาไปดูบ้าน พักบ้านต้นไม้ ทางเดินต้องเข้ามาที่หลังเคาน์เตอร์นี้นะครับสำหรับทางเดินที่จะขึ้นไปสกายวอล์กนะครับ อันนี้เป็นชั้นบนของร้าน คาเฟ่นะครับ อ๋อ ทางเดินต้องขึ้นมาชั้นบนของร้าน ด้านบนยังมีดาดฟ้าอีกนะครับ ก็ เส้นทางศึกษาธรรมชาติ เดินเลาะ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  ที่นี่มีซิปไลน์ด้วยนะครับรู้สึกจะมีอยู่6ฐานนะครับ เดินไปที่บ้านพักต้นไม้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินไปดู ดูทางลงดิชันมาก ก็ มือใหม่ไม่ควรมานะครับ มือใหม่ไม่ควรมา ก็ บอกเลยว่า ถ้าจะเดินไปที่บ้านพักต้นไม้นั้นไม่มีทางขึ้นนะครับบันไดขึ้นได้ที่เดียวนะครับ บันไดขึ้นได้ทีเดียวก็คือต้องขึ้นจากด้านในตัวอาคารนะครับ ขึ้นได้ที่เดียวนะครับ เพราะฉะนั้น สะพานตรงนี้ก็จะเป็นส่วนตัวหน่อย เดี๋ยวผมพาไปดูที่บ้านพักบ้านต้นไม้ครับ มีฐานซิปไลน์อยู่6ฐานนะครับ ก็ เดินเข้ามาป่ากาแฟเลยนะครับ บ้านพักตรงนี้เท่าที่ผมเห็นตอนนี้ผมเห็นมีอยู่2หลังนะครับตอนนี้เท่าที่เห็นนะครับมีอยู่2หลัง ไม่รู้ขอล็อกหรือเปล่าเมื่อกี้เจ้าของเขาก็ถามว่าจะเข้าไปดูไหม <laughs> ผม ไม่แน่ใจว่าจะได้เข้ามาหรือเปล่า ปรากฏว่า เดินมาหยิบกล้องแล้วก็ ว้าวใช้คำว่าว้าวครับ หลังละ 2,000 คืนละ 2,000 นะครับ ใช้คำว่าว้าวได้เลยครับ ว้าวจริงๆครับ ความรู้สึกตอนนี้5 โมงกว่านะครับ เย็นนะครับอยู่ในสวนกาแฟเดือนมีนานะครับอากาศร้อนนะครับที่นี่เย็นนะครับ เดือนมีนาเดือน ฤดูร้อน แต่ที่นี่อากาศเย็นได้นะครับ ตรงนี้ที่เห็นมีอยู่ทั้งหมด3หลังนะครับ มีแอร์ด้วยนะครับ มีแอร์ด้วย เป็นสัดส่วนนะครับมีประตูปิด มีกั้นประตูปิดเป็นสัดส่วนเลยนะครับมีประตูทางเข้าทุกหลังนะครับเป็นสัดส่วนมาก ดูสีของบ้าน ดูสีของตัวบ้านนะครับกับดูสีของบันได ว้าวเลยครับอันนี้สุดยอดครับ เมื่อกี้เขาถามผมว่าอยากมาดูไหมเขาจะพามาดู ผมขอดูภายนอกแล้วกันเนาะ ความรู้สึกที่ยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ว้าวจริงๆครับ ดูบ้านดูบ้านสวยฮะ เขาก็มีป้ายติดต้นไม้นะครับว่าต้นไม้นี่คือต้นอะไรอันนี้คือสตอป่านะครับสตอป่า เราอยู่ในป่านะครับตอนนี้เราอยู่ในป่า โอ้สุดยอดอันนั้นต้นไข่โอ้มีป้ายติดเกือบทุกต้นเลยครับสำหรับต้นไม้ แล้วก็สังเกตดูจะมีป้าย น่าจะเป็น ไม้เชอร่าแล้วที่ติดบังห้องน้ำนะครับก็จะเป็นรูป อาร์ตของสัตว์ป่านะครับ โอ้ สุดยอดสุดยอด เดี๋ยว ขอถอดรองเท้าเดี๋ยวผมพาเดินเข้าไปดูข้างในหน่อย ล็อกไหม ไม่ล็อกนะครับอ่ะแต่เราไม่เข้าไปข้างในนะ มีแอร์นะครับเป็นไม้นะครับเป็นบ้านไม้นะครับ นี่เลยครับ บ้านไม้เตียงไม้นะครับมีตู้เย็นเล็กให้ใช้ มีแอร์1ตัว แล้วก็สบู่ ยาสระผม ใช้คำว่าว้าวได้ครับสวย ดูบรรยากาศ โอ้สุดยอดสุดยอดใช้ได้เลย จริงๆไฮไลท์สำหรับผมคือร้านกาแฟ ซึ่งอยู่ริมน้ำนะครับตอนนี้ร้านกาแฟยังไม่เปิดนะครับ แล้วก็ด้านล่างมีลานกางเต็นท์ด้วย เขาถามว่าจะขึ้นมาดูไหมผม บอกไม่แน่ครับยังไม่แน่ใจว่าจะเดินขึ้นมาไหมปรากฏว่า ผิดคาดพอขึ้นมาแล้ว รู้สึกชอบมาก ตรงนู้นไม่รู้ว่าอ๋อตรงนั้นเป็นฐาน zipline นะครับ ตรงนู้นเป็นฐาน zipline เห็นว่ามีฐาน zipline อยู่6ฐานข้อมูลที่ผมถามเขานะครับ เมื่อกี้นี้ โอ้น่ามาพัก หลังละ 2,000 น่ะ เป็นสัดส่วนมาก โอ้เหมาะกับหน้าร้อนจริงๆที่สำคัญมีน้ำตกลำธารเล็กๆให้เล่นนะครับ โอ้สุดยอดสุดยอด ไปดูที่อื่นต่อ เฮ้ยมีที่ก่อกองไฟด้วยเดี๋ยวพาขึ้นไปดู ถ้ามาพักที่นี่สามารถก่อกองไฟ เป็นกระทะนะครับเป็นกระทะ โอ้สุดยอด นี่นะครับฐานเล่น zipline นะครับ ห้องพักห้องนี้ ทรงเขาเจ๋งมากเลยอ่ะ โอ้โหอดใจไม่ได้ ดูหลังที่เราไปดูมาเมื่อกี้ ด้านล่างหอจะเก็บเป็นห้องเก็บครัวนะครับเครื่องมือ ก็เป็นทางเดินเชื่อมหากันนะครับ ดูสุดยอด มีป้ายมีเขาเรียกอะไรตะแกรงให้สำหรับติดบอร์ดนะครับ คิดว่านะครับสำหรับการจัดงาน meeting เล็กๆแล้วก็ มีตะข่ายเหล็กให้สำหรับติดบอร์ด มีหลัวก็คือฟืนนะครับมีฟืนให้สำหรับก่อไฟกลางคืน ช่วงนี้ฤดูร้อนนะครับน่าจะไม่ต้องใช้แล้วก็สามารถเดินลงไป ที่สวนกาแฟได้นะครับ มีสวนกาแฟกาแฟกำลังออกดอกเลยนะครับเดือนมีนา ดอกกาแฟกำลังออกดอกอีกประมาณ1อาทิตย์ถึง2อาทิตย์ดอกกาแฟจะหอมมาก ดอกกาแฟสีขาวนะครับจะมีกลิ่นหอมมาก ทรงหลังนี้ว้าวจริงๆชอบหลังนี้มากเลยเดินมาเห็นแล้วชอบ บรรยากาศได้นะดู มีเสียงนกร้องด้วย หลังนี้เป็นไงบ้างกุญแจไม่ได้ล็อกนะครับ ดูให้ภายนอกพอละ ผมไม่เข้าไปนะครับเอากล้องแย่ไป ประมาณนี้ ดูบรรยากาศที่นอกหน้าต่าง โอ้ ใช้คำว่าว้าวได้เลย เนี่ยครับประตูกั้นเป็นสัดส่วนดี อยู่ในไร่กาแฟนะครับ รถ เห็นเขาบอกว่าถ้ามีสัมภาระ เยอะเขาจะมีรถขนของขึ้นมาส่งให้นะครับ สำหรับที่นี่นะครับแต่เฉพาะรถที่ขนของขึ้นมาให้เท่านั้นนะครับ บรรยากาศเป็นไง สมกับคำว่าบ้านต้นไม้จริงๆโอ้ผมกะว่าไฮไลท์อยู่ข้างล่างผมจะไปถ่ายข้างล่าง กะว่าจะขึ้นมาเก็บรายละเอียดข้างบนนิดหน่อยปรากฏว่า ข้างบนไฮไลท์กว่า ไป ดูข้างล่างต่อ นี่นะครับชุดก่อกองไฟข้างบน ตัวร้านมีนู่นนะครับ ด้นสดเลยครับพอดีผมเจอกับทางเจ้าของ
เดี๋ยวนะ เบอร์โทรเหรอ
ครับ
คลิปตัดต่อได้ใช่ปะ
ได้เลยผมอยากได้เบอร์โทรพี่ก่อน
ต้องหา ผมหาเบอร์โทรผมเนาะ
เบอร์โทรที่ติดต่อพักที่พักนี้ได้ครับ
ได้ครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ
ที่พักคืนละ 2,000 เนาะ
ครับผม
หลังโน้นก็จะเป็นที่พักนะครับบ้านต้นไม้
นี่คือเบอร์โทรเดี๋ยวผมให้ถ่ายเลย
มาเลยครับ081นะครับ469 1502นะครับ 10,000 นะครับ Memory
หมื่นความทรงจำ
หมื่นความทรงจำนะครับที่นี่มีสกายฮอคอะไรนะ zipline
มี zipline ด้วยมี zipline
กี่ฐานครับ
สี่ฐานสี่
4ฐาน
ห้าฐานสี่เส้น
5ฐาน4เส้นอ๋อ
ใช่ใช่แล้วก็มีโรยตัวลงมาสนุกครับ
มีโรยตัวลงด้วยอ๋อที่
อ่า ที่ตรงนั้นนะครับ
หอคอยตรงนั้น
อ่า
รถจอดตรงไหนได้ครับ
จอดได้ทั้งฝั่งนู้น
รถฝั่งเนี้ย
ครับ
มันค่อนข้างชันถ้าเป็นมือใหม่มาจากกรุงเทพ
ฝั่งนี้ก็ได้ครับฝั่งนี้ก็ได้
และด้านนู้นล่ะครับได้ไหม
เพราะด้านนู้นเป็นของอีกที่หนึ่งครับ
อ๋ออีกเจ้าหนึ่งเนาะ
เป็นของอีกเจ้าหนึ่งแต่เราทำสะพานเดินถึงกันได้แต่รถไม่ควรไปจอดตรงนั้น
อ๋อ ก็คือรถเข้ามาจอดในฝั่งนี้
จอดตรงนี้ก็ได้จอดตรงนี้ก็ได้
มีด้านข้างนี่อีกนะครับที่จอดรถ เหมาะมากที่นี่น่ามาพักมากเลย
กว้างๆหน่อย
ครับหมื่นความทรงจำเนาะ ร้านกาแฟก็ชอบนะครับร้านกาแฟอยู่ริมน้ำ เดี๋ยวผมพาไปดูอันนี้แม่น้ำอะไรแม่น้ำลาย
มันชื่อ
บ้านปางไฮ
บ้านปางไฮแม่น้ำน่าจะเป็นชื่อแม่วองมั้งครับ
แม่น้ำแม่วองเนาะมันมีน้ำตกแม่วอง
มันมาจากน้ำตก อ่าใช่ใช่มาจากทางนู้น
อันนี้ก็ 2,000 เหมือนกัน
ใช่ครับ
บ้านพัก 2,000 อ๋อฝั่งนู้นคนละเจ้าใช่ไหมฝั่งสะพานแดงคนละเจ้า
ใช่ใช่ใช่แต่เราเดินถึงกันได้ เขามีที่น้อยเขาเลยแบบขอความช่วยเหลือว่าไม่อยากให้ที่จอดรถไปถึงนู้น
อ๋อก็เลยเชื่อมต่อกัน
ใช่ใช่
ทีแรกผมนึกว่าเมื่อต้นคลิปผมบอกว่าเป็นที่เดียวกันไม่ใช่ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมลงไปเก็บบรรยากาศข้างล่างให้ดู
ได้เลยครับยินดีครับ
ครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ ต้องจบคลิปเท่านี้แหละครับ ผมเดินลงไปถ่าย ที่ร้านกาแฟด้านล่างนะครับติดกับริมน้ำนะครับ พอกลับมาปรากฏว่าไฟล์ที่ถ่ายมาเนี่ยเสียหมดเลย ก่อนจะกลับก็ไม่ได้เช็คดูด้วย ขอโทษด้วย สำหรับคลิปนี้มันสั้นไปหน่อย แล้วก็รายละเอียดไม่เต็มร้อย แต่สวยครับที่นี่สวยก็เลยอยากเอาลง มีโอกาสอยากจะไปพักนะครับสำหรับ บ้านพักที่นี่นะครับ 10,000 นะครับ 10,000 Memory นะครับ หมื่นความทรงจำนะครับ ไอเดียชื่อนี้เข้าท่าดีเนาะชื่อเพราะดีแล้วก็เป็นการเล่นคำด้วย เดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมจะไปอีกแน่นอนครับ มีโอกาสไปอีกแน่นอนครับสำหรับที่นี่นะครับ แล้วก็จะไปเก็บรายละเอียดให้เยอะกว่านี้ ซึ่งจริงๆรอบนี้เก็บมาแล้วนะครับ แต่ว่า เสียหมดเลยครับ ไฟล์ที่เก็บมา ก็จบเท่านี้นะครับ ก็ โอกาสหน้าคอยดูใหม่สำหรับสถานที่ที่นี่นะครับ ถือว่าสวยมากเลยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ช่องนี้นะครับ ที่สวยๆมีเยอะครับ แล้วก็แปลกใหม่อยู่เรื่อยๆครับ กดติดตามไว้ไม่ผิดหวังครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ